คุณผู้ชมคะกระแสซีรีส์เปลือกรักปมลวง Hangout ต้องบอกว่ากำลังพีคเลยนะคะ เมื่อแพนเค้กรับบทเป็นสาวสวยเพียบพร้อมทุกอย่าง แต่ถูกคนที่ไว้ใจที่สุดแทงข้างหลังค่ะ แพนเค้ก เขมนิจเล่นยับ พลอย ภัทรากรแอบกิ๊กกับสามีตัวเอง ในซีรีส์เปลือกรักปมลวง Hangout แพนเค้กรับบทเป็นโสมสุดาสาวสวยรวยเก่งเพอร์เฟกต์ตั้งแต่ลืมตาดูโลก แต่งงานกับ “โอม อัชชา” รับบทเป็นคุณภาวิศสามีตัวดี ที่แอบไปกิ๊กกับเลขาที่คุณโสมไว้ใจมากที่สุดก็คือเบญจา รับบทโดย พลอย ภัทรากร เรียกว่าคนที่ไว้ใจที่สุดสุดท้ายถูกหักหลัง เบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้น เพราะว่าสามีตัวดีเนี่ยวางแผนคิดฉากเสร็จสรรพเลยค่ะ ไม่ให้คุณโสมสุดาจับได้ว่าตัวเองนั้นทำอะไรลับหลัง แถมยังมีแผนจะฮุบสมบัติบอกเลยว่าตอนนี้เข้มข้นมากๆ ถึงกับตีบทแตกทีเดียว คนดูทางบ้านลุ้นแล้วก็อินไปตามๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ ติดตามได้ทางแอปพลิเคชัน MONOMAX ค่ะ ที่นี่ที่เดียวนะคะ